ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว MotoRival กัน ช่วงเย็นๆนะครับก็อย่างที่ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่กับแอดมินจอนกันอีกเช่นเคยนะครับอย่างที่ได้โพสต์ไปเมื่อเช้าว่าตอนนี้เนี่ยแอดมินจอนได้มาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มทดสอบรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทาง GPX นะครับนั่นก็คือเจ้า Rock รถมอเตอร์ไซค์สไตล์พ่อบ้านคันใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เออเอายังไงดีเอาเป็นว่าเดี๋ยว หลังจากที่ขี่มาสักพักตั้งแต่เช้าแล้วเดี๋ยวขอมาพรีวิวสักหน่อยดีกว่านะครับว่าตัวรถ เจ้า Rock รุ่นนี้เนี่ยมันมีอะไรพิเศษยังไงบ้างนะครับคือก่อนอื่นต้องบอกว่า Rock เนี่ยถึงแม้ว่าสโลแกนของเขาเนี่ยมันจะเป็นพ่อบ้านแต่ว่าถ้า เอาตามจริงๆเนี่ยทาง GPX ได้บอกว่ามันก็ใช้ได้นะครับทั้งแม่บ้านทั้งพ่อบ้านก็คือใช้ได้หมดแหละเพราะว่ามันเป็นยังไงมันก็คือเป็นรถครอบครัวนะครับแต่ว่าถ้าให้เทียบกับตัวป๊อปซึ่งป๊อปเนี่ยมันเป็นรถแม่บ้านหรือว่ารถครอบครัวคันแรกของพวกเขาตัว Rock เนี่ยมันจะมีหน้าตาที่ดูเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นเหลี่ยมเป็นสันมากกว่านะครับคือถ้าตัวป๊อปคือความหวานตัวนี้ก็คือความดุดันความเข้มความขรึมนะครับถามว่าเข้มขรึมมีอะไรยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ จุดแรกที่แอดจะขอไล่ก่อนก็คือเนี่ยครับตัวไฟหน้าของเขามันจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ซึ่งก็คือคันนี้เนี่ยแหละก็คือคันที่แอดขี่มาเดี๋ยวขอบิดกุญแจหน่อยแล้วกันนะครับ บิดกุญแจแป๊บนึงปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ รู้สึกยังไม่ใช่มุม โอเคอ่ะ นี่นะครับไฟหน้าของเขาเนี่ยมันจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็เนี่ยไอ้โลโก้ GPX ตรงกลางเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับก็คือจะสว่างขึ้นมาแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับซึ่งก็สว่างพอตัวแหละนะครับ นอกนั้นเนี่ยในส่วนของถ้าไล่ลงมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนพวกเนคไทหรือว่าเป็นเป็นพวกที่บังแตรอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตัวบังแตรเนี่ยมันจะมีทั้งที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ที่เป็นสีโครเมียมที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ยจะเป็นตัวเอ่อ Racing นะครับก็คือตัวล่างสุดที่มาพร้อมกับซี่ลวดถ้าเป็นตัว Racing กับ Elegant อ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ตัว Racing กับ Elegant เนี่ยมันจะเป็นโครเมียมนะครับอ่ะที่เห็นตรงนี้นะครับจะเป็นโครเมียมตรงกลางนะครับแล้วก็ที่เป็นออปชั่น standard ติดรถมาก็คือเอ่อนี่ครับเป็นตัวตะแกรงหน้านะครับตัวนี้จะติดมาให้ในทุกรุ่น นะแล้วก็ถัดมาพอมองลงมาเนี่ยโช้คหน้าของเขาก็จะเป็นโช้คตะเกียบคู่นะครับแล้วก็มีดิสเบรกมาให้เหมือนกันทุกรุ่นเช่นกันแต่ว่า ไอตัวดิสเบรกสีแดงเนี่ยจะมีมาให้เฉพาะตัวที่เป็นตัวเดี๋ยวนะ ตัว ตัวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บเอ๊ะมันชื่ออะไรวะตัวท็อปสุด หาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ อ๋อตัว Racing เออใช่อ่าตัวที่เป็นคาลิปเปอร์แดงเนี่ยจะเป็นตัว Racing นะครับแล้วก็ที่เป็นคาลิปเปอร์ดำนะครับอันนี้ก็คือตัว Elegant นะคือตัว Elegant อ่ะมันจะเป็นภาพลักษณ์ที่หรูหรามันก็เลยจะให้บางคนเออไม่ใช่ให้คาลิปเปอร์เบรกสีดำมาแล้วก็ตัว Racing นะครับก็จะเป็นคาลิปเปอร์สีแดงส่วนตัวที่เป็นตัว เอ่อ ตัวสปอร์ตนะครับตัวสปอร์ตก็จะเป็นล้อซี่ลวดแล้วก็มีคาลิปเปอร์สีดำนะครับอันนี้คือถ้าไล่ตามจุดนะครับแล้วก็ ส่วนบังลมด้านข้างเดี๋ยวนะขอดับรถตัวเองก่อนดีกว่าลืม บังลมด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นบังลมที่คล้ายๆกับก็คือเป็นทรงแม่บ้านทั่วไปนั่นแหละครับแต่ว่าที่แอดขอชมอยู่อย่างหนึ่งก็คือบังลมเนี่ยมันไม่ใช่บังลมชิ้นเดียวนะครับมันเป็นนี่มันมีดามอยู่ข้างหลังด้วยนะครับซึ่งมันก็จะดูแน่นหนาอย่างดีเลยเนี่ยเคาะไปแน่นๆเลยนะครับคือวัสดุดีขึ้นดีขึ้นจริงๆนะครับอันนี้คือขอชมนะแล้วก็ตัวเบ้ากุญแจเนี่ยก็เป็นเบ้ากุญแจแบบนี่มีแม่เหล็กมาให้นะครับมีตัวชัตเตอร์ safety มาให้ปึ๊บเนี่ยง่ายนะบิดง่ายนะเนี่ย ง่ายลื่นลื่นนะครับลื่นลื่นกำลังดีเลยอันนี้ก็คือตัวเบ้ากุญแจนะครับ เห็นไหม ปึ๊บอ่ะนอกนั้นเนี่ยพอขึ้นมาก็จะเป็นพวกปุ่ม start นะครับ แล้วก็พวกไฟสูงต่ำไฟเลี้ยวแตรอะไรพวกนี้นะครับทีนี้เนี่ยตอนสตาร์ทอ่ะมันจะไม่เหมือนรถแม่บ้านทั่วไปคือปกติอ่ะเราสามารถสตาร์ทไฟฟ้าได้ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะต้องกำเบรกหน้านะครับแล้วก็ อ่านะครับ ปึ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอ ตัวหน้าจอเขาเนี่ยมันจะ ก็คือเป็นหน้าจอแบบใหม่นะครับเป็นหน้าจอที่มี แอล อี ดี นะครับเป็นหน้าจอแบบ แอล อี ดี ซึ่งมันจะมีจุดพิเศษกว่ารถแม่บ้านทั่วไปคือ ปกติแล้วเนี่ยรถแม่บ้านเนี่ยเขาจะไม่มีวัดรอบมาให้แต่ตัวนี้ดันมีวัดรอบมาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมอ่านะครับปกติเนี่ยรถแม่บ้านเขาจะไม่มีวัดรอบมาให้ตัวนี้มีวัดรอบมาให้นอกนั้นก็จะมีเรื่องของความเร็วมีบอกเวลาแล้วก็มีระยะทางมีตำแหน่งเกียร์แล้วก็มีระดับน้ำมันซึ่ง ไอการปรับเซตเวลาเนี่ยมันจะสามารถกดได้ตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะมีปุ่มให้เห็นเล็กๆอยู่เป็น adjust set นะครับซึ่งมันจะเป็นปุ่มแบบ touch นะครับก็คือปกติเนี่ยเราจะต้องกด แน่นๆหรือว่ากดลงไปแต่ตัวนี้เนี่ยคือเราจะต้องเอานิ้วเนี่ยไปทาบไว้นะครับทาบค้างไว้แล้วมันจะขึ้น adjust อยู่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเห็นในจอไหมนะครับอ่ะก็คือจะขึ้น adjust ตรงนี้หลังจากนั้นเราก็จะปรับค่าต่างๆบนหน้าจอได้นะครับอันนี้คือในส่วนของหน้าจอนะ อ่ะโอเคแล้วก็ถัดมานอกนั้นเนี่ยก็ จะเป็นฟังก์ชันที่เหมือนกับรถแม่บ้านทั่วๆไปนะครับ ก็คือจะมีเบาะมาให้เป็นเบาะตอนยาวนะครับ ซึ่ง เบาะตอนยาวของเขาเนี่ยก็จะมีความพิเศษขึ้นมาอีกก็คือ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น หนังเงานะครับ หนังลื่น แต่ว่าไอ้ตรงของผู้ซ้อนเนี่ยมันจะเป็นหนังด้านนะครับ มันจะให้คนละผิวสัมผัสกันนะครับ ในฝั่งของผู้ขี่เนี่ยก็ต้องบอกว่านั่งสบายนะ ถ้าเทียบกับป๊อปเนี่ยคือป๊อปมันเป็นเบาะ ตอนเดียวนะครับ เป็นเบาะ ชิ้นชิ้นเนี้ยชิ้นเดียวแล้วก็เชิดสูงขึ้นอีกนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นเบาะตอนยาวนะครับ นั่งค่อนข้างสบาย แล้วก็ของผู้ซ้อนเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องตกครับ เพราะว่ามันเป็นหนังที่ค่อนข้างฝืดนะครับ ค่อนข้างหนืดดูดก้นกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมือจับกันตกด้านหลังมาให้ ซึ่ง ก็เป็นทรงที่ทรงมาตรฐานนะครับ แล้วก็ดูแข็งแรงทนทานเนี่ยนะครับ แน่นมากนะครับ เหล็กค่อนข้างแน่นเลย ส่วนใต้เบาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ใต้เบาะใต้เบาะใต้เบาะ ใต้เบาะ ปึ๊บอ่ะโอเค ใต้เบาะเนี่ยก็จะไม่มีอะไรนะครับ คือมีคู่มือ มีคู่มือให้ใส่ตรงนี้ มีซองคู่มือ เอ้ย มีกล่องเอ่อซองเครื่องมือ แล้วก็มีถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันเนี่ยสี่ลิตรนะครับ ก็ วันนี้เนี่ยขี่มาทั้งวัน น้ำมันยังไม่ลงสักขีดเลยนะครับ ก็ขี่ไปเมื่อกี้เท่าไหร่ สี่สิบกว่าโล ยังไม่ลงสักขีดเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ขี่เร็วด้วยเท่าไหร่นะครับ ด้วยแหละ นะครับ แล้วก็นี่คือส่วน อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่ไฟท้ายก่อน ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ คือตอนที่เราสตาร์ทรถเนี่ย ไฟตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงแถบตรงกลางเนี่ยจะติดขึ้นมา พอเบรกปุ๊บเนี่ยไอ้ที่ล้อมรอบทั้งหมดก็จะสว่างขึ้นมา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี เช่นกัน ซึ่งก็สว่างเหมือนกันนะนะครับ ก็สว่างเหมือนกันแหละนะ ในส่วนของไฟเลี้ยวคือระบบไฟของ GPX อะปกติจะสว่างอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่อไอเสีย ซึ่งก็จะเป็นท่อไอเสีย ทรงมาตรฐานเหมือนกัน แต่ว่าจะมีการเพิ่มพวกเอ่อ กันความร้อนนะครับที่เป็นชิ้นโครเมียมนะครับ นอกนั้นก็อ่าสวิงอาร์มก็จะเป็นสวิงอาร์มแขนคู่จะเป็นสวิงอาร์มเหล็ก แต่ว่าไม่ใช่เหล็กกล่องธรรมดา มันจะเป็นกลมๆหน่อยนะครับ ก็จะดูสวย มีการเก็บงานค่อนข้างดี ส่วนตัวโช้คเนี่ย ต้องบอกแบบนี้ครับว่าโช้คของตัว สปอร์ตเนี่ยที่ผมขี่ก็คือแอดมินจอนขี่นะครับ มันจะเป็นตัวล่างสุด เป็นซี่ลวดเนี่ยมันจะได้โช้คแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นโช้คแบบ เอ่อ twin โช้ค ซึ่งจะสามารถปรับ preload ได้กี่ step วะหนึ่งสองสาม สี่ห้า ประมาณห้า step นะครับ จะสามารถปรับ preload ได้ แต่จะเป็นโช้คแบบ เอ่อก็คือขนาดมาตรฐานนั่นแหละ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าไปดูไอ้ตัวที่เป็น ตัว เดี๋ยวนะตัว Racing นะครับกับ Elegant เนี่ย ถ้าสังเกตมันจะเป็นโช้คที่ มีกระปุกนะครับ มีกระปุกแต่งเพิ่มขึ้นมานะ แต่ว่าข้างในไม่มีแก๊สนะ เป็นกระปุกแต่งแยกขึ้นมาเฉยๆ แล้วก็ถ้าสังเกตอีกอย่างคือสีสปริงเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นตัว Racing จะเป็นสีสปริงเอ่อสปริงโช้คสีแดง ถ้าเป็นตัว Elegant เนี่ยจะเป็นสีเทานะครับ นอกนั้นเนี่ยอีกอย่างถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตัวสปริงโช้คของสองรุ่นนี้เนี่ยที่ที่มี sub tank แยกออกมาเนี่ย มันจะใหญ่กว่านะครับ มันจะใหญ่กว่า ซึ่งถามว่าให้ความรู้สึกยังไงบ้าง ยังบอกไม่ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยยังไม่มีโอกาสได้ลองขี่ไอตัวที่เป็นโช้ค sub tank เลย แต่เท่าที่ลองถามดูเนี่ยคือมันใหญ่ขึ้นแล้วก็มีความแข็งขึ้นนิดนึงเฉยๆนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นตัวสปอร์ตที่ขี่มา นอกนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกทีแล้วกันในเรื่อง feeling เดี๋ยวมาดูที่เครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ของตัวนี้เนี่ย ก็อย่างที่ทราบกันแหละ มันเป็นเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับหนึ่งร้อยสิบซีซีนะ ก็จริงๆ ปริมาตรสุทธิจริงๆอ่ะคือหนึ่งร้อยเก้านะครับ ซึ่งถ้าถามว่ามันเป็นเครื่อง ยังไงก็คือเป็นเครื่อง สอง วาล์ว single overhead camshaft สี่เกียร์นะครับหนึ่งร้อยเก้าซีซีแล้วก็เนี่ยดูจากหน้าตาเพื่อนๆอาจจะคุ้นๆอยู่แหละนะครับ พอจะเดาได้อยู่แหละว่ามันเป็นเครื่องที่คล้ายกันกับของรุ่นใดนะครับ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยจากที่ลองใช้ดู feeling ในการขี่เนี่ยก็คือเป็น feeling ของเครื่องยนต์แม่บ้านที่ขี่ง่ายนะครับ แรงต้นเนี่ยค่อนข้างดีช่วงเกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ยคือคือ ถ้าเปิดดีๆเนี่ยก็หรือถ้าเพื่อนๆเป็นสายยกอ่ะก็เห็นก็ยกกันได้นะครับ ยกได้แน่นอน รับรองว่าแรงต้นเนี่ยหนึ่งกับสองอ่ะดีมากๆ ส่วนสามกับสี่เนี่ยถ้าสมมุติว่าคือปกติเนี่ย ถ้าเป็นรถที่แรงมันไม่มีจริงๆเนี่ยเกียร์สี่อ่ะอาจจะ ถ้าจะเร่งจากยี่สิบขึ้นไปเนี่ยอาจจะเร่งไม่ออกแต่คันนี้คือ ด้วยการเซตอัตราทดอะไรต่างๆเนี่ยเขาค่อนข้างดีนะครับก็คือทำมาดีแหละคือแรงมันเหลือแหละนะครับขนาดออกตัวได้เกียร์สี่ก็ยังทำได้นะครับในเรื่องของ อัตราเร่งส่วนความเร็วปลายบอกตรงๆว่าไม่ได้ test นะครับเพราะว่ามันคราวนี้มันเป็นการ test แบบ group test นะครับแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์บนหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งเกียร์เนี่ยก็เปลี่ยนได้ง่ายนะครับก็อย่างที่บอกแหละมันเป็นพื้นฐานของเครื่องยนต์ที่เรารู้จักกันดีนะครับเครื่องหนึ่งนะ นอกนั้นในส่วนของ feeling การพลิกเลี้ยวอะไรพวกนี้เนี่ยคือด้วยความที่รถมันหนักแค่ร้อยกิโลนะครับทำให้เวลาเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวค่อนข้างง่ายนะครับเลี้ยวค่อนข้างง่ายแล้วก็ เอ่อ การเลี้ยวพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยทำได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็วงเลี้ยวค่อนข้างแคบนะอีกจุดหนึ่งที่ขอชมก็คือโช้คหน้าโช้คหลังของตัว Rock เนี่ยมันไม่แข็งนะครับมันเป็นโช้คที่ค่อนข้างนิ่มเวลาจะขี่ลูดอะไรแบบนี้เฮ้ยมันซับแรงได้ดีนะครับมันซับแรงได้ดีมันไม่มีความกระด้างเลยนะครับจากที่ลองขี่ดูนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า เป็นเพื่อนๆเป็นสายใช้งานจริงๆน่าจะถูกใจนะครับสำหรับการใช้งานเจ้าป๊อปตัวนี้นะครับ เอ่อ ทีนี้เนี่ยในส่วนของอะไรอีกดีกว่า อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยยังไม่ได้ลองนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าไม่ ยังไม่ได้ขี่นะครับเอ้ยไม่ยังไม่ได้วัดคือวันนี้เนี่ยแค่มาขี่เล่นๆสั้นๆนะแต่ว่าเอาเป็นว่าอันนี้เนี่ยขอพรีวิวคร่าวๆก่อนละกันเพราะดูทรงเนี่ยน่าจะต้องไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ ลองดูข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับแอดจะมีลงไว้ให้ เอ่อแล้วตั้งแต่เมื่อวานส่วน full review จริงๆเนี่ยเดี๋ยวขอเวลาขี่แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเขียนเป็นเอ่อคอนเทนต์ให้อ่านกันอีกทีนะครับโดยละเอียดนะส่วนราคาเนี่ยรถมันจะมีทั้งหมดสามรุ่นใช่ไหม ถ้าเป็นตัวที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยตัวซี่ลวดเนี่ยจะขาย สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทถ้าเป็นตัวที่ Elegant กับไอตัว Racing นะครับที่มันจะมีโช้คหลังเป็นมี sub tank แยกอะสังเกตง่าย sub tank แยกแล้วก็ล้อแม็กตัวนั้นเนี่ยจะขาย สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อันนี้คือในส่วนของราคา ส่วน feeling ต่างๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากรู้เพิ่มเติมพิมพ์ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวแอดจะเก็บข้อมูลไว้ให้ แล้วก็รอดูใน full review กันต่อไปสำหรับตอนนี้แอดว่าแอดน่าจะต้องไปแล้ว แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ตัวเลเวลไม่ได้ถ่ายอยู่ ปล่อยไว้นี่